โอเคกูอ่านคลิปแล้วนิกมา นี่แหละ ที่พวกเราจะทำกันในวันนี้ก็คือการ บ้าเกมลงไอ้เฮียนี่รัวๆนะ ไปตามหารูน่าแล้วก็ตามหาตัวไอ้เก่าด้วยไอ้เฮียไม่ดอก
ยาว
ลงจนกว่าจะได้ใช้หนี้ไปเพื่อน
ๆโอ้ตายไอ้เหี้ย แค่ตัวปกติยังหาประตูยังไม่ได้เลย
2%เพื่อน 2.5เหี้ยประตูเก่า 3%
เรายิ่งไม่มีอยู่
หายากจนกว่า
30
หายากกว่าการเดินบนถนนแล้วเจอขี้หมาอีกเว้ย
อารมณ์มึงแบบมึงเจอเศษทางกลางถนนเนี่ยมึงต้องดีใจเลยเนี่ย
แต่ว่าแบบมือดีแล้วคนที่ได้อะเศษตังกลางถนนอะยังเศษตังกลางถนนยังมีโอกาสเจอง่ายกว่าไอ้เหี้ยประตูโง่ๆนี่อีก ได้ดีเจนเลยว่ะ
เอ้ยเรียกตัวละครบอก
ได้ตัวตู้ไม่ใช่ตัวเลดอะ
เออแล้วก็ได้ประตู
1% เพื่อน
epic ประตูแรอะไรเนี่ย
เฮ้ยปีประตูแลผมกูได้รีเจนเลยเพื่อน
เออ epic กับ rare เนี่ย
โอเคครับ สวัสดีคุณเจอกับผมแบทนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Anime Defense เนาะก็ตามที่ผมอัดมา ส่วนใหญ่ของวิดีโอนี้ก็จะมีแค่การลง raid แล้วก็ portal นะฮะ ส่วนการเล่น Infinite ที่ไปหาประตูมังกรนี่คือไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัด เอาช่วงที่ว่าของ drop ออกมานะว่าได้อะไรบ้าง แน่นอนว่าคลิปนี้มีอีกหลายอย่างที่ผมตัดมาแล้วก็ต้องไปดูแหละว่าเจออะไรกันบ้างเนาะ เรียบร้อยจบ ทั่วไปเล่นอ่ะมันก็สภาพนี้เลยอ่ะ
นี่เกมใหม่มากูไม่เล่นเลย น่า
กูได้
กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ดอก
โอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เย้ย
เดี๋ยวจะ ไม่มาไอ้เหี้ยมา
ได้
epic มาเซตเดิมอีกไอ้เหี้ยแล้วมึงได้รัวเลยวะกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูได้ legend บวกกับแรง
ไอ้เหี้ยมึงวันนี้ดวงมึงเหรอวะไอ้เหี้ย
บางทีคลิปนี้ก็จะไม่มีแบบบางช็อตที่ผมอาจจะลงประตู secret แล้วอยู่ดี เอ้ยพอไปผมได้ตัวนี้มา คือบางช่องมันเป็นบางช่วงที่ว่าผม ไอเล่นอะไรนะ เล่นตอนที่ว่าผมตัดคลิปของ Minecraft ไอ EP 3 เป็นไอโซฟินิตเนาะ โซฟินิต ไอซีรีส์โซฟินิตผมก็ตัดพร้อมกับอัดคลิปเกมนี้บางทีเราก็ไปอัดเสียงแยกซึ่งการใช้ไอ OBS มันก็ต้องใช้ OBS เดียวกันในการอัดมาเนี่ย เพราะผมไม่มีโปรแกรมอื่นเลย ก็เลยใช้ OBS ก็เลยต้องหยุดอัดไป แล้วบางทีก็ ลงคลิปแบบไม่ได้อัดคลิปของ อันนี้ด้วย แล้วบางทีก็อาจจะเป็นช่วงเช้าที่แบบตื่นขึ้นมาเล่น roblox สัก2 ชั่วโมง แล้วบางทีมันมาช่วงเช้านะผมก็เบลอๆหน่อย มันก็แบบคิดอะไรไม่ออก บางทีก็ลืมอัดไปบ้าง ก็คือ footage ตอนลงไอ้ประตู secret อันนู้นอันนี้อันนั้นอาจจะไม่โผล่ขึ้นมา รู้ตัวอีกทีก็ได้ตัวมาครบแล้วมานะ แต่ประตูก็คือลงเก็บทุกประตูแหละ เก็บทุกประตูเลยยกเว้นประตูของไอ ของอันนู้นของไอตัวไอมุซันเรียกคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกมุซัน ก็ลงไปก็เบอร์โง่ๆโผล่มาไม่ก็ ลงสักหน่อยดีกว่าได้ประตู secret มา กะแบบลืมเลยลืมในหัวเลยว่าต้องอัดอ่ะไม่ดีใจเกินว่าแม่ง drop มาเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันขี้หมามาแต่ละอันอ่ะ เฮ้ยได้ secret ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้
ก็ดี
เหี้ยได้ secret แล้วลูน่าแล้วไอ้เหี้ยได้ประตูแล้ว
เล่นต่อเลย
โอเค บางคนจะเห็นว่าเฮ้ยแป๊บเดียวผมในคลิปแป๊บเดียวเราก็ ตัดได้แบบลูน่าเลยใช่ไหมล่ะ อยู่ดีก็ได้ประตู secret ลูน่าเลย ความเป็นจริงอ่ะ ผมลงเป็นร้อยๆประตูด้วยซ้ำอ่ะ ผมลงเยอะมาก ตั้งแต่ประตูระดับ rare ประตูจนถึงแบบ mythic secret เลยนะมันก็ลงหลายประตูเนาะ แต่ก็ได้มาแล้วลูน่า ต่อไปก็ต้องไปลง portal ของมังกร นี่ portal มังกรนี่ยิ่งหนักเลย เพราะข้อลูน่าคือแบบบางทีก็ลืมอัดเลยใช่ไหมล่ะ มังกรนี่หนักเลย แทบจะไม่ได้อัดเลยมังกรอ่ะ ก็คือแบบลงไปลงอย่างเดียวแบบลง infinite กลับมาลง portal แล้วก็ลง infinite อีกรอบนึงไปวนไปวนมาวนไปวนมา แต่ผม ชอบหยุดอัดตอนที่ไปลง infinite แล้วครั้นี้ก็มาอัดไอตอนลง portal ของไอ้มังกรครั้นี้ก็คือ ปล่อยยาวฮะ ไม่ได้อัด ก็เลยไม่มี footage ตรงที่ได้ประตู secret ของมังกรมาแล้วก็ลงนะฮะ ก็คือไม่ได้ อัด ก็ยับฮะ คือ footage หายไปเยอะมาก 19โอเค ในช่วงนี้ผมก็ตามหาประตู เรียกว่าตามหามันต้องเรียกว่าลงหาประตูโซล่าเลยนะ เออเนาะ พูดไปคนกระแดะเลยประตูหาประตูโซล่านั่นแหละ เออ หาประตูโซล่า แล้วก็ไปลงอะไรบ้าง ลงประตูมังกรอีกเล็กน้อยฮะ เพจที่เหลืออยู่ของการลงประตูมังกรนะ ก็คือมีน้อย ยิ่งกว่าอะไร ใช่ แล้วมันก็ลืมอัดนู่นนี่นั่นด้วย เยอะเลย ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมั้ง พี่ว่าไหม การออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะฮะ โอเค นี่คือ ตอนนี้ผมลงประตู secret ของ Kingdom นะ ก็ประตู King โดยหัวคอมแหละชื่อเต็มมันชื่อว่าอะไรก็ช่างหัวมันเถอะ ก็คือผมลง ที่จริงมันควรจะมี footage ในการลงหาประตู secret ของด่านนี้เว้ย แต่คือเหมือนเดิมฮะ ผมไม่ได้อัด เราเพิ่งนึกตัว เอ้ย ที่ประตู secret drop แต่ปัญหาคือมัน drop อีก ID หนึ่ง ใช่ฮะ มัน ID หลักอีกอันนึงฮะ ก็คือ ID ที่ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็คือแบบเล่นเล่นอย่างเดียวอ่ะ มันไม่มี footage ที่ผม drop ของเนาะ แต่คือมันเอาไป drop อีก ID หนึ่ง ก็ตามสภาพนะ นึกออก ก็เลยมาอัดไว้ ก็มันเบลอไอ้เหี้ย เพิ่งตื่นไอ้เหี้ย คลิปนี้ก็คือใช้เวลาหลายวันหลายชั่วโมงมากในการอัดนะ แต่คือมันมีบาง footage ที่หายไป เวลาในการหาของวันเนี้ย มันใช้เวลานานมาก ก็เลยคลิปลงช้า ช้ามากๆเลยแหละ แค่นี้ โอเค ผมได้ reroll มา อันนี้อีก ID หนึ่ง อีกนึงได้อะไร ได้ น่าจะได้ตัวธรรมดา ตัวธรรมดา น่าจะตัวธรรมดา ฮัลโหล test 1 2 3 4 โอเค สวัสดีทุกคน อยู่กับผมแบทนะครับ วันนี้เรามาเล่น ไม่ได้มาเล่นอ่ะ ผมมาสุ่ม คือผมเพิ่งมี reroll ทั้งหมดคือไอ้1,321 reroll นะฮะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ดูคุณภาพเพชรผมฮะ เหลือแค่นี้ 1,000 ไม่งเอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ โอ้กว่าจะได้มาแต่ละอย่าง โอเค ผมก็ว่าอยู่ในเซิร์ฟ trade ปกติเนาะ เออ เซิร์ฟ trade ปกติแหละมันไม่มีเซิร์ฟ trade วีหรอกไอวีน ซึ่งผมจะมา reroll หาให้ตัวไหนบ้างก็น่าจะมี ตัวไหนบ้างอะอย่างแรกเลยตัวนี้ผมชอบลูน่า ตัวแรกเลย ตัวที่สองก็น่าจะเป็นอีกริ อีกริถามว่าปัจจุบันผมนิยมเล่นไหมก็ไม่ได้นิยมเล่นขนาดนั้น แต่ผมอยากหา Almighty ให้วะนะ เออ ส่วนตัวอื่นผมก็ต้องรอดูอีกทีหลังว่ามันจะหมดไปเยอะหรือเปล่า ตอนที่ผมก็อยากรีหานี่ก็เหมือนกัน แต่ผมจะรอดูรีเควียมว่ามันอัปเดตครั้งหน้ารีเควียมมันจะโดน buff ไปขนาดไหน ถ้ามัน buff ไปเกินแบบ damage เกิน100นี่ผมจะยังไงก็เก็บรีเควียมไว้อยู่ดี เพราะว่ารีเควียมถ้ามันเกิน100ก็คือแบบ คล้ายๆว่าเราบวกแบบจาก damage ไอ้ 3,000 กว่าๆไม่ก็แบบ 5,000 กว่าๆคูณ2ไปประมาณนั้นอะ ถ้าเป็น1ไอ้แบบบวก 100% นะ แน่นอนว่า ผมเพิ่งได้สปิริตไอ้ summon มาเนาะตอนนี้ก็2ตัวเป็นสาย summon แล้ว แต่ผมจะรี ไอ้ buff ให้ลูน่า ที่ผมหวังสุดๆคือรีเควียมนะฮะ ถ้าไม่ได้ไม่ใช่รีเควียมดิ Almighty แต่ตอนนี้คือมัน bug ตรงเนี้ย เออ Almighty โอกาส 0.1% ส่วน Requiem 0.2 Requiem ผมขอผ่านแล้วกันนะ เพราะผมเคยรีจนไอ ตัวลูน่าจนแบบไอ Requiem ได้ Requiem มาแล้วแต่คือผมก็รีทิ้งเพราะว่าผมไม่อยากได้ Requiem ตัวนี้ เพราะว่ามัน มาได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ไปเปิดมาเราก็ต้องเริ่มเลย ผมจะสุ่มเซิร์ฟเวอร์ละ10 roll นะฮะ เดี๋ยวจะไปสุ่มเซิร์ฟเวอร์ปกติด้วย เออ ไป นับเลยนะฮะ10 roll 1ฮะ คี3ฮะ2ฮะบูอายมา มีแววมีแววจริง4ฮะสมองฮะ4แล้วใช่ไหม5 6 7 8 9 10 Requiem มา เอ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้ดีนะ ผมว่าผมต่อไหม แต่ผมไม่อยากได้ Requiem ไง ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมไม่อยากได้ Requiem ผมอยากได้ Almighty ซึ่ง ข้ามฮะ แต่คือออกมาก็บูอายมาวนบูอายนี่ผมว่าผมได้ Requiem อีกรอบหนึ่งแน่ คิดหนักเลย 0.8 มาแบบนี้กูเครียดเลยนะเนี่ย ผมอยากได้ 0.8 บวกกับ Almighty ได้นี่คือสุดยอดเลย แต่คือยังไงเราก็ต้องข้ามแหละ เพราะว่ามันวางได้คือตัวเดียว คือเอาไอ้ เพอ ไอ้ buff เหี้ยนี่มา มันก็ไม่ใช้ไม่ได้ไงเลยต้องเป็น Almighty เท่านั้นนะแต่คือ buff แบบ buff หายากเราออกรัวๆแล้วนะ คือมินิเครื่องออกไปแล้ว แล้วก็ buff 0.8 ออกไปแล้วแต่แค่ Almighty อะ 9 10 ไม่ออก ไปเราไปเซิร์ฟปกติกันบ้างดีกว่า มากูวันนี้หมดไป 3 4 5โซนิก 6 5 6อุ้ย 7 8 9 10เอ้ย มาผมรอลุ้นนะว่าจะได้ Almighty หรือเปล่า ไปลุย ลุย มันจะเหลือ500แล้วนะ เอาดิเกม โอ้โห กลับไป เซิร์ฟนี้เลย <laughs> เซิร์ฟทีดีกว่า เซิร์ฟวีตัวเองไม่ work ผมว่า500นี่ผมสุ่มจนหมดเลยดีกว่า พอละ โอ้โห คือมันแบบ มันไม่ขึ้น บอก buff Almighty อ่ะเอ้ย โอ้ยได้แล้ว เชี่ยในที่สุดผมก็ได้ Almighty แล้ว ผมรักลูน่าครับ แต่ถึงผมจะเสียสินสอดทองมาให้เธอมากขนาดไหนก็ตาม แต่เธอหลอกผมไปเกี่ยวพันเลย ไม่มันเกินพันไปแล้วซ้ำ เย็ดแม่ การติด ไม่พูด โอ้โห ได้ที่สุดในแบบได้ Almighty แล้วทุกคน ไอ Almighty ของ ID นี้ โอเค ตัวต่อไปผมจะเป็นอีกิตไหมหรือว่าเป็นตัวนี้ ถ้าผมอยากได้ตัวที่มันสามารถ เล่น infinite ได้ยาวๆผมควรจะเอา Dragon Witch นะฮะ Witch Dragon หรือ Dragon Witch เนาะ โอเค ผมว่าผมเอา Dragon Witch ผมรีอันนี้ทิ้งเลยดีกว่า ไปต้อง Almighty แล้วล่ะ เซิร์ฟเวอร์นี้ได้ Almighty ผมต้องได้ Almighty อันหนึ่ง ผมเชื่ออย่างนั้น
เค็มเค็มปี รีเควียม เอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมเอาไปสุ่มให้กับ อีกริดแล้วกันนะอีกริด อีกริด let's go รีสองบัฟไป นึกว่าออไมตี้ไม่ไมดัส โอ้ พี่ เอาจริงดิ บูอาย <laughs> บนมาบูอาย เฮ้ยทุกคนไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมลืมอะไร ผมลืมไปว่าผมต้องอัดคลิปว่าผมลง portal ไอ ตัวนี้ โซล่าใช่ผมลืมไปเลยแล้วผมก็ มึนๆคันนี้มาสุ่มสปีด อ่ะแล้วได้สปีดนี้ 1% ซึ่งถามว่า หลังจากที่ผมสุ่มเอา reroll มาสุ่มให้กับตัวลูน่าผมก็ได้ทำการอีโวแล้วก็สปิริตเป็นสปิริตไอสาย summon ซึ่งตอนนี้เราก็มีสปิริตสาย summon ทั้งหมด1 2 3ซึ่งเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยตัวนี้ ผมลืมไปว่าผมต้องอัดคลิป เชี่ย พอสมองไม่ไปแล้วข้างหนึ่งฮะตอนนี้ ลืมไปเลยว่าต้องอัดคลิปแล้วก็คือแบบมึนมากมึนตึ๊บ แล้วก็ผมกะว่าน่าจะมาทำตัวนี้แหละแล้วคือผมมีไอ ของอัพเลเวล เยอะมาก นี่70เป๊ะเลย โอเคเรียบร้อยเลเวล70แล้วฮะ status ก็ถามว่าผมจะรีขนาดนั้นไหมคือตอนนี้ผมมีโซ่น้อยมากก็เลยโอกาสว่าน่าต้องเก็บ stack ก่อนเก็บให้มันครบไอ100%แล้วค่อยรีดีกว่าเพราะมันจะน่าจะง่ายกว่า และแน่นอนครับว่าตัวนี้ก็โอเคนะ ถามว่าเท่ไหมก็ระดับหนึ่งแต่ผมชอบลูน่ามากกว่า ลูน่าแม่งสวยจริง คือคนปั้นโมเดลนี่คือหน่อไม้บนหัวนะฮะนึกถึงเคอร์ฉิงในเกมเกนชินอิมแพค เค็มโอ้ ถามว่าผมมี reroll เหลือเท่าไหร่ตอนนี้คือผมมีแค่100เดียวแล้วผมเพิ่งรีสปิริตไปเนาะที่จริงลูน่าหรือตัวอื่นเขาจะได้ทูสปิริตโกโจอะไรพวกเนี้ยแต่ผมเอาเป็นอันนี้ก็ได้ไอ้นี่แหละมันก็ได้ยากเหมือนกัน 1% น่ะ นี่ผมมี reroll 105แล้วก็มี ไอ้รี status ก็เพิ่งรีไปเพิ่งได้ A บวกมาอันนึงแล้วก็อันนี้ ตอนลูน่า ที่ผมทำไปผมก็ยังไม่ให้ดูยังไม่ได้อันได้ดูเนาะว่าเท่าไหร่แล้วก็ status ทั้งหมด S หมดเลยมี Almighty แล้วก็นี่ฮะ มี buff ไอ้ buff summon ทีมตอนนี้ก็ถามว่าโอเคขึ้นไหม ต้องรอดูเรื่องโซล่ากับตัวอื่นแหละ ส่วนใหญ่ผมจัดทีมในลง Infinite ก็มี1 2 3 4 5วันนี้ตัวนี้คือตัวนี้คนน่าจะมาแทนฮาคาริ แต่คนต้องอีโวก่อน แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวของประตูนี้ประตูไอ้ Kingdom Portal อะไรพวกเนี้ยนี่แหละ ประตูนี้เป็นประตูที่ผม มันไป drop AD หนึ่งแต่ตอนนี้ผมก็ได้โซล่าแล้วตอนแรกผมคิดว่าแบบจะได้ shiny นะแต่คือผมอยากได้ shiny ลูน่ามากกว่า แต่กะว่าน่าจะต้องลงหา แต่คือถามว่าผมจะใช้ผมให้ Almighty ทั้งลูน่าแบบ shiny กับลูน่าธรรมดาเลยหรือเปล่าผมได้มาก็น่าจะทั้งคู่แหละ ที่ผมเล็งๆหาตัวที่ผมชอบนะก็คือผมกะว่าจะหามังกร มังกรแบบ shiny ดูแต่คือน่าจะต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะผมไม่มี shiny hunter คนที่สนใจ บริจาคพอบริจาคได้นะ shiny hunter มาอาจจะแพงหน่อยเพราะตอนนี้ผมมีแบบเป็นเหลือแค่2,000ไปเราก็พูดมากกันแล้วเดี๋ยวผมไป สุ่มแล้วกันนะสุ่มสัก ไอ้ 4-5 รอบสุ่ม trade ถ้าได้ Almighty เลยก็จบถ้าได้เป็น buff ไอรีเพิ่มก็ได้ผมก็ไม่แคร์อะไรไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้วัดได้กี่ตัวนะ damage เริ่มต้นมาก็2,000เลยอะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะอีกรอบหนึ่งบรา ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรดีเลยนะ ถ้าเป็น buff โซนิกแล้วพวกนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะ ก็มันมีแค่100เดียวอะเหลือแค่100เดียวก็ทำอะไรไม่ได้ เซิร์ฟสิงคโปร์เนาะ ดูสักหน่อย ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวไหนวะนี่โซล่า บรา เอามาทำไมเนี่ยคือไม่ได้ใช้เลยนะคืออัพเวลตันไปแล้วอะ เวลาได้ damage 2โอเคไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้เกมยัง bug อยู่นะตรงที่ไอเนี่ย ไอตรงเลี่ยนตรงนี้แหละ มันยัง bug มันคือมันไม่ไปด้านล่างมันไม่ให้ดูมันไม่ยอมให้ดูเปอร์เซ็นต์ฮะ ปัจจุบันก็ มีขายไม่มีใครขายโซ่ใช่ไหม ไม่มี ไป ก็คลิปนี้ก็ถามว่าผมใช้เวลานานเล่นนานแค่ไหนถึงจะได้ครบไอ secret ทุกตัวของ Portal ก็ถามว่านานนะคือผมตั้งแต่เล่นอัพ ตั้งแต่แบบอัปเดตมาจนถึงวันนี้วันที่1เดือนสิงหาเลยฮะผมก็อัดคลิปมานานมาก คือผมไม่ได้เล่น24ชั่วโมงฮะก็คือเล่นเล่นหยุดหยุดเล่นเล่นหยุดหยุด เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เวลาต้องเอาไปทำอย่างอื่นด้วย ถามว่าเอฟเฟกต์ตัวอื่นเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวพวกตัวที่ผมมีก็บอกผมได้แล้วกันนะ เป็นตัวแบบตัวที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวกนี้แหละ ต่อไปผมก็ต้องหา reroll มาสุ่มน่าจะดอง reroll แล้วหลังจากนี้น่าจะดอง reroll ยาวๆนะเดี๋ยวค่อยอัดคลิปสุ่มอีกทีนึง ส่วนตัว status พวกนี้ผมก็ต้องไปรีเอาเดี๋ยวลูน่านี่ผมจะเก็บไว้ให้ลงกับคนดูแล้วกันนะ ลูน่า portal หรือ portal อื่นๆที่จะได้มาในโค้ดนะ ที่เป็น portal mystic อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะฟาร์ม เพราะว่าปัจจุบันไม่มีคลิปจะตัดแล้วฮะน่าจะเป็นคลิปนี้แหละที่ต้องตัดแต่เล่นเล่นไปด้วยตัดไปด้วยน่าจะได้อยู่แต่ใช้เวลานานนะไม่นานมั้งเพราะคลิปมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น
<coughs> เป็นไงบ้างเราคลิปนี้เนาะก็คือคลิปนี้พี่ทำหลายอย่างคือลงหา portal แล้วก็ไอสุ่ม trade ได้อะไรอีกล่ะก็ลงหา portal สุ่ม trade แล้วก็ทำหลายอย่างแหละ แต่คือครั้งนี้ผมก็ไม่มีครบถามว่าครบตัวอย่างตัว secret ก็ถ้าตัวอื่นยังไม่ครบหรอกแต่แค่ว่าเป็นตัวใน portal นี่คือ ครบทุกอันแหละไม่รวม shiny นะเพราะ shiny มันออกยากพอดี ไม่มี shiny hunter อ่ะ ก็ดูสภาพผมควรจะรีไอ้นี่ทิ้งนะที่ 1% เนี่ยผมเก็บไว้แค่อันเดียวก็พอแล้ว มีทั้งโซล่ามีทั้งทุกตัวละตัวที่ผมแบบ หาจนครบอ่ะ ก็ตามสภาพที่เห็นฮะ ก็คนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคนไหนจะสนับสนุนผมก็เหมือนเดิมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ มีเงินเล็กๆน้อยๆก็คนละ10 บาท20 บาทเนาะ1 บาทก็ได้TrueMoney Wallet ทิปมีถ้าคุณมีเงินคุณก็ donate มาแค่นั้นแหละ ไปละไอ้น้องช่วงนี้ขาดสนเงิน